รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่สวน DL จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่สวนแห่งนี้นะคะเขามีการปลูกพืชผลทางการเกษตรแบบผสมผสานค่ะ รวมไปถึงมีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และยังเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่ในสวน DL ค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็อยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพุทธิสันบูชานะคะ คุณพี่โดมนะคะ
ครับ
แนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้ที่มาที่ไปของสวนแห่งนี้นิดนึงค่ะ สวนแห่งนี้มีกี่ไร่แล้วก็ปลูกอะไรบ้างคะ
ครับผมสวนแห่งนี้มีทั้งหมด15ไร่นะครับ ปลูกเราก็จะปลูก พืชประมาณ50ชนิดครับ ก็มี อินทผลัม
ค่ะ
มีโกโก้ฮะมีหมากมีทุเรียนมีลำไย ขนุนมะยงชิดเงาะกระท้อนไล่ไม่ถูกครับเยอะมาก50 กว่าอย่างเหตุที่เราปลูกเยอะก็คือเราก็ต้องการทดลองให้ชาวบ้านดูว่าที่สถานที่เนี้ยตำบลเนี้ย
<laughs> ค่ะ
สามารถปลูกพืชได้ทุกชนิด เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทำไร่อ้อยอย่างเดียวเขาเข้าใจว่าพื้นที่นี้ปลูกอ้อยได้อย่างเดียวเราก็เลยต้องการทำให้ชาวบ้านเห็น
อืม
เพื่อต้องการให้ชาวบ้านเปลี่ยนแปลงฮะเปลี่ยนแปลงมาทำสวนเพราะว่าทำสวนเนี่ยผลตอบแทนต่อไร่ต่อปีมันสูงกว่าอ้อยครับ ก็เลยทำให้ชาวบ้านดูครับผม
ค่ะ อืมแล้วที่แห่งนี้มีประมาณกี่ไร่คะคุณพี่คะ
ที่ตรงนี้ก็มีพื้นที่ประมาณ15ไร่ครับ
อืม
15ไร่
เมื่อสักครู่คุณพี่ได้พูดมาว่าเยอะมากปลูกหลายอย่างมากเลยค่ะแต่มีปลูกชนิดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ที่ถ้านับจำนวนต้นมากสุดก็คือโกโก้ครับ โกโก้นี่มีประมาณ600ต้น
อืม
อินทผลัม100ต้นลำไย50ต้นนะ
ค่ะ
ที่เยอะๆ3ลำดับแรกนะครับผม
ทำไมถึงเลือกปลูกโกโก้คะ
ที่เลือกปลูกโกโก้เพราะว่าจากการที่เราศึกษาข้อมูลมาเนี่ย โกโก้เป็นพืชเขตร้อน
ค่ะ
ชอบอากาศแบบนี้แล้วก็โกโก้เนี่ย เป็นพืชที่ดูแลไม่มากนะดูแลไม่มากดูแลไม่ยุ่งยากซึ่งเกษตรกรที่ไม่เคยทำสวนคือชาวไร่ชาวนาเนี่ยสามารถปลูกได้ นะแล้วผลผลิตเนี่ยผลตอบแทนเขาสูงนะสามารถเก็บได้ทุก10หรือ15วัน
ค่ะ
ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ2ปีเริ่มติดผลผลิต
อืม
แต่ว่าเขาให้ผลผลิตยาวถึง80ปีนะ แล้วถ้าอายุเขา7ปีแล้วเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตเต็มที่โดยเฉลี่ยเนี่ย1ไร่เนี่ยให้ผลผลิต1ตันต่อไร่ต่อเดือน
ค่ะ
ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่8 ถึง 10 บาทต่อกิโลตันก็คือ 8,000 ถึง 10,000 บาท ถ้า7ปีไปแล้ว1ไร่เนี่ยได้1ตันก็คือ ผลตอบแทนเนี่ยได้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนผมว่ามันค่อนข้างสูงนะฮะสำหรับชาวไร่
อืม ค่ะถือว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ
ใช่ครับสูงแล้วก็ดูแลไม่ยุ่งยากด้วย
อืม
นะ
แล้ววิธีการปลูกโกโก้นี่มีการปลูกอย่างไรบ้างคะ
ปลูกง่ายมากครับก็เตรียมน้ำเตรียมน้ำให้พร้อมขุดหลุมปลูกได้เลยนะเขาเป็นพืชที่ค่อนข้างจะอึดแล้วก็ทนแล้วก็โรคแมลงน้อยให้น้ำทุก2วัน3วันนะพอดินเริ่มแห้งก็รดน้ำ
อืม ค่ะ อืม
รดด้วยสปริงเกอร์
อืม
แล้วก็ช่วง2ปีแรกก็ดูแลหนอนแมลงกินใบหน่อยรักษาใบให้ได้แล้วค่อยจะโตเอง
ค่ะ
แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลย
<chuckles>
ง่ายมาก
ก็คือเอาต้นโกโก้ลงไปปลูกในดินแล้วก็ รดน้ำแล้วรดน้ำนี่ต้องรดอย่างไรบ้างไหมคะ
ผมใช้ระบบสปริงเกอร์ครับถ้าต้นเล็กๆสปริงเกอร์หัวเหวี่ยงนะฮะก็
ค่ะ
2วันรดครั้งก็เปิดประมาณแค่15นาที
อืม
15นาทีครั้ง15นาทีครั้งแล้วโกโก้เป็นพืชเสริมนะ
ค่ะ
สามารถปลูกร่วมกับอย่างอื่นได้เลยไม่ต้องปลูกเดี่ยว
อืม
ร่วมกับหมากได้ร่วมกับกล้วยได้เรื่องก็ไม้ผลอย่างอื่นได้หมดเลย
ค่ะก็คือปลูกแล้วรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเล็กน้อยใช่ไหมคะทีนี้ผลผลิตในการที่เราจะเก็บผลโกโก้มานี่เราดูอย่างไรบ้างคะ
ครับ ถ้าเขาออกใหม่ๆนะครับอย่างเนี้ยออกใหม่ๆก็จะเริ่มจากดอกถึงลูกเนี่ยใช้เวลา5เดือนฮะ
ค่ะ
พอใหญ่แล้วพอเริ่มสีเหลืองฮะเป็นสีเหลืองประมาณ 50% ก็ตัดได้แล้ว
อืม
อย่างทุกวันนี้ผมจะตัดทุก10วันครั้งนะนี่เพิ่งตัดไปเมื่อวานก็เลยไม่เห็น
ค่ะ
พอสุกก็จะเหมือนมะละกอนะฮะ
อืม
พอเหลืองมันมะละกอเหลืองครึ่งลูกตัดได้เลย
ค่ะ
นะตัดแล้วก็ไปชั่งได้เลยนะตอนนี้โลละตอนนี้ตันละ
อืม
8,000 ครับ
อืมแล้วอย่างที่ปลูกอยู่นี้สายพันธุ์อะไรคะมาจากไหนคะต้นโกโก้นี้
อันนี้เป็นพันธุ์ลูกผสมชุมพร1ครับที่มาที่ไปคือ องค์พ่อหลวงร.9นะครับท่านเอามาให้ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรวิจัยมาประมาณ40ปีแล้วฮะ
ค่ะ
วิจัยจากพันธุ์ต่างประเทศหลายๆพันธุ์จนศูนย์วิจัยชุมพรเขาผสมจนได้ตั้งชื่อใหม่ว่าโกโก้ลูกผสมชุมพร1เป็นพันธุ์ที่เหมาะสำหรับประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีการส่งเสริมต่อเนื่อง
อืม
ก็เลยผลิตพันธุ์ดีมาแล้วแต่เกษตรกรไม่รู้จักแล้วไม่มีคนส่งเสริม
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาปลูกซึ่งผลตอบแทนก็ดูสิฮะเนี่ยอายุ4
อืม
ปี
อืม
ผลตอบแทนโอเคนี่ก็ครึ่งกิโลนะฮะลูกหนึ่งอะ
ค่ะ
2 ลูก10 บาท
อืม
2 ลูก10 บาท10 วันตัดครั้ง
อ๋อ แล้วเราเอาผลโกโก้เนี่ยค่ะเมื่อเราเก็บผลผลิตมาแล้วแล้วเราไปทำอย่างไรต่อคะไปแปรรูปอย่างไรบ้างคะ
ก็โกโก้เนี่ยพอตัดไปแล้วก็จะผ่าแล้วเอาเม็ดไปหมักนะฮะกระบวนการหมักก็อยู่ที่ 3-5 วัน 3-7 วันนะพอหมักเสร็จก็เอาไปตาก ตากก็อยู่ที่ประมาณ 7-15 วันขึ้นอยู่จนความชื้นได้ความชื้นไม่เกิน 7%
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับแดดนะถ้าแดดดีก็อาจจะ7 วันแดดไม่ดีก็อาจจะ10
อืม
วัน10 กว่าวัน
อืม
นะพอความชื้นได้เท่าที่ต้องการรสชาติได้คุณภาพได้ก็เก็บได้เลยเก็บเสร็จแล้วก็จะไปทำช็อกโกแลตไปทำนิบทำอะไรทำได้ต่อไปเลยครับแปลได้เลยซึ่งไม่ยุ่งยาก
อืม
แปลง่ายชาวบ้านก็ทำได้
ค่ะ อืมแล้วในพื้นที่แถวนี้ค่ะเนื่องจากว่าเราปลูกผลผลิตค่อนข้างเยอะในจำนวนหลายไร่ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีการ ดูแลต้นไม้อย่างไรหรือว่ามีการรวมกลุ่มชาวบ้านในการปลูกพืชสวนเหล่านี้อย่างไรบ้างไหมคะ
ครับสำหรับชาวบ้านที่ปลูกที่ผมรู้จักเนี่ยผมก็จะให้มารวมกันประมาณสักปีละ2 ครั้ง
ค่ะ
คือให้มา ประชุมกันแล้วก็ให้ความรู้เรื่องการดูแลต้นตกแต่งต้นตกแต่งลูกการตัดผลผลิตการให้ปุ๋ยการรักษาโรคเนี่ยเราก็จะให้ความรู้ หรือถ้าสวนไหนมีปัญหาโทรมาเราก็
อืม
จะลงไปดูให้นะ
ค่ะ
ที่ปลูกอยู่ในกลุ่มเรานะ
ค่ะ
แล้วเอาผลผลิตมาขายให้เราคือนอกจากปลูกผมรับซื้อผลจากชาวบ้านด้วยนะรับซื้อมาแปรรูปด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเกษตรที่ยั่งยืนนะคะปลูกผลผลิตแล้วก็รับผลผลิตจากชาวบ้านมาด้วยแล้วเราแปรรูปแล้วก็ส่งออกด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ก็ส่งออกด้วยครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเน้น แปรรูปขายในประเทศเพราะว่าถ้าส่งออกเนี่ย เขาจะเป็นเกรดโรงงานซึ่งราคาอยู่ที่ค่อนข้างต่ำตอนนี้อยู่โล150
ค่ะ
140ซึ่งถ้าเราส่งผลแห้งโล150 140ต้องไปซื้อชาวบ้านโลละ5 บาทชาวบ้านอยู่ไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ต้องแปลให้เป็นเกรดคุณภาพเกรดคุณภาพเราอาจจะได้โล300แล้วก็ส่งผลไปชาวบ้านถึง8 ถึง 10 บาท
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะอยู่ได้
อืม
ก็เลยต้องแปลให้เป็นเกรดคุณภาพแล้วทำขายเอง
ค่ะแล้วการดูแลหรือว่าการเก็บผลผลิตเนี่ยค่ะเรามีเทคนิคหรือว่าการดูแลอย่างไรพิเศษไหมคะ
การเก็บผลผลิตนี่ก็ ดูอย่าให้ลูกมันติดเยอะเกินเท่านั้นเอง
ค่ะ
ต้นขนาดนี้เรา10 วันเราอาจจะประมาณตัดทีสัก20 ลูกเราก็จะไว้เป็นชุด
อืม
ถ้าติดเกินก็ต้องตัดลูกทิ้งทุก10 วันอย่างลูกเล็กๆเนี้ย
ค่ะ
10 วันเราจะมาตัดทิ้งทีนะ
อืม
เพราะเวลาเขาออกทีเขาออกนั่นนะเป็นพันๆลูกเลย
อืม
ถ้าไว้ลูกมากแล้วต้นเขาเล็กเขาเลี้ยงไม่ไหวลูกเขาก็จะเล็ก
ค่ะ
เราก็จะตัดทิ้ง
อืมอันนี้ก็คือเป็น
แล้วก็ เนี่ยลูกเล็กเราก็ตัดทิ้งที่เราไม่ต้องการ
ผลผลิตลูกเล็กนะคะอืม
นะ เขาออกนี่เขาจะออกเนี่ยฮะดอกเห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ดอกยันปลายกิ่งเลยทุกดอกคือลูกหมดนะ
อืม
เวลาปลายกิ่งเนี่ยเราก็จะรูดทิ้งเด็ดทิ้งเอาไว้ตามต้น
ค่ะ
นาง
นอกจากเราปลูกโกโก้แล้วค่ะประโยชน์ของโกโก้เนี่ยค่ะมันมีดีกว่าพืชชนิดอื่นๆอย่างไรบ้างไหมคะ
คือต้องบอกว่าโกโก้ตอนนี้เป็นอาหารที่เป็นยาแล้ว
ค่ะ
เป็นสุขภาพแล้วครับเพราะว่า งานวิจัยตอนนี้งานวิจัยต่างประเทศเนี่ยโกโก้รักษาโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหลอดเลือดแข็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดไขมันพอกตับไทรอยด์ผิวทำให้ผิวอ่อนวัยแล้วก็มีพวกโฟลนอยด์ที่ต้านอนุมูลอิสระ
อืม ค่ะ
คือมันกลายเป็นอาหารที่เป็นยาเป็นเทรนคนรักสุขภาพแล้วแต่ว่าเสียดายที่ในประเทศไทยไม่มีงานวิจัย
อืม ค่ะ
ตอนนี้ต้องเอางานวิจัยต่างประเทศมาแปลถึงได้รู้
<chuckles>
ครับผม
อ๋อก็เรียกได้ว่าเจ้าโกโก้เนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมอืม
เป็น ใช่ครับที่เป็นเกรดคุณภาพตอนนี้ที่คนรักสุขภาพมากๆที่กลุ่มไฮโซในประเทศไทยเนี่ยเขาสั่งจากต่างประเทศมาเม็ดแห้งนี่โลเป็นหมื่นนะฮะ
ค่ะ อืม
เอามากินเพื่อรักษาโรคหลอดเลือดทำให้ผิวอ่อนเยาว์ทำให้ชะลอวัยพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เขาสั่งมาแพงๆมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทำได้แล้วนะของเขาโลละ หมื่นโลละ 8,000 ผมทำขายโลละ 1,000 เอง
อืม
ถูกกว่าเกือบ10 เท่าอ่ะ
ค่ะแล้วโกโก้เนี่ยค่ะมันสามารถเอาไปทำเป็นอะไรทานได้บ้างคะ
โอ้สารพัดเลยฮะ
<chuckles>
นะที่อย่างที่เราเคยเจอปัจจุบันเลยก็ไมโลโอวัลตินช็อกโกแลตนะฮะโกโก้ทั้งนั้นผู้หญิงก็ลิปสติกฮะ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องสำอางฮะผสมน้ำมันโกโก้ทั้งนั้นเลยผู้ชายที่สูบบุหรี่ก็บุหรี่ฮะ
อืม
ต้องเอาน้ำมันโกโก้ไปอบนะเพื่อให้กลิ่นมันหอม
อืม อื
คือเข้าอุตสาหกรรมเป็นสิบๆอย่างเลยนะ
ม ค่ะ
เข้าเกือบทุกอย่างแล้วโกโก้เราตอนนี้นำเข้า 90% นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
อืม ค่ะ
90%
เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ
ประโยชน์มากครับมากกาแฟเยอะเลย
อืม <chuckles> ค่ะแล้วโกโก้ค่ะเวลาเราปลูกเนี่ยค่ะเราเจอปัญหาของการปลูกโกโก้ไหมคะ
นะ โกโก้ปัญหาจะน้อยฮะอย่างโรคแมลงก็จะระบาดแค่ปีละครั้งสองครั้งเองแล้วก็เป็นประเภท
ค่ะ
เป็นแล้วก็ไม่ตาย
อืม
นะไม่ต้องฉีดป้องกันนะฮะโกโก้เป็นแล้วค่อยรักษา เพราะฉะนั้นอย่างผมทำเนี่ยผมจะเน้นไปทางอาหารปลอดภัย ไปทางแก๊ปนะฮะ คือสารเคมีจะไม่ใช้เลยจะใช้ในกรณีที่มันเป็นโรคระบาดแรงๆจริงๆเป็นบางฤดูกาลเท่านั้นซึ่งบางครั้งปี2ครั้งปี1 2 ปีจะใช้สักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามันไม่หนักไม่รุนแรงเราก็ไม่ใช้ปล่อยเขาเป็นพืชที่ทนนะทนมากๆเพราะว่าจริงๆเป็นไม้ป่า
อืม ค่ะ
ไม้ที่เกิดในป่าตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นความอึดเขาจะมีมากอยู่แล้ว
อืมแล้วอย่างถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะอยากจะปลูกต้นโกโก้ต้องปลูกในพื้นที่ภาคไหนเป็นพิเศษไหมคะเรื่องของน้ำฝนหรือว่าสภาพอากาศอะไรแบบนี้อะค่ะ
ต้องบอกว่าโกโก้เนี่ยปลูกได้ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะไม่ใช่ประเทศไทยนะ
ค่ะ
ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปลูกได้หมดเลยแต่ขอให้มีน้ำเพราะเขาต้องการน้ำค่อนข้างมากต้องรดน้ำทุก2
อืม อืม
วันมีน้ำมีสปริงเกอร์ แล้วก็ที่ต้องน้ำไม่ท่วมนะฮะถ้าท่วมนานตายนะบนภูเขาบนดอยอะไรปลูกได้หมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ขอให้มีน้ำลดอย่างเดียว
อืม
นะทุกภาคของประเทศไทยรวมทั้งลาวเวียดนามมาเลอินโดปลูกได้หมดเลยครับ
อืม
นะ
เรียกได้ว่าเมืองไทยเนี่ยคือปลูกได้ทุกพื้นที่เลย
ใช่ครับผมขอให้มีน้ำลดเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
นะ
แล้วต้องมีขั้นต่ำบริเวณพื้นที่ไหมคะที่จะเริ่มปลูกเจ้าโกโก้เนี่ยค่ะต้องมี1ไร่2ไร่3ไร่อย่างงี้ต้องมีพื้นที่เท่าไรถึงจะสามารถปลูกโกโก้ได้คะ
ถ้าเราปลูกต้องดูว่าเราปลูกเพื่ออะไรถ้าเราปลูกเพื่อขายผมว่าน่าจะปลูกอย่างน้อย5 ไร่ 10 ไร่นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเริ่มเก็บได้ตั้งแต่2 ปี2 ปีเนี่ยต้นเล็กอาจจะเก็บได้งวดต้นละ2
อืม
ลูก3 ลูกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าผลผลิตน้อยเรามีแหล่งรับซื้อไกลมันจะไม่คุ้มค่าขนส่ง
อืม
แต่ถ้าเราปลูกเยอะๆเนี่ยโกโก้ประมาณ5 ปีเนี่ย5 ปีนี่ไร่ก็หลายร้อยโลแล้วนะเดือนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสัก500 ต้นหรือ1,000 ต้นเนี่ย ตัดทีได้เป็นตันเนี้ย
อืม
เราไปเอาไปขายมันจะคุ้มค่าขนส่งมันจุดติดที่ค่าขนส่งเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราแปรรูปเองเป็นจบเลยครับ200-300 ต้นก็ปลูกได้ครับปลูกแล้วมีลูกเราก็แปรรูปเองเลย
อืม
อย่างนั้นได้เลยครับผม
อืม
มันไม่เกี่ยวกับพื้นที่นะเกี่ยวกับจุดขาย
ค่ะ อืม
ว่าถ้าเราปลูกน้อยเราเก็บไปมันจะคุ้มเอาไปขายไหมค่าเดินทางเท่านั้นเอง
อื ม ค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่นี้ถ้าสมมติว่ามีพื้นที่แล้วสนใจว่าจะปลูกผลไม้หรือว่าปลูกเกษตรอะไรดีก็คือปลูกโกโก้ได้เลย
ครับโกโก้นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยให้ผลตอบแทนดีดูแลได้น้อยแล้วก็สามารถปลูกร่วมกับกล้วยได้กับหมากได้กับพืชตัวอื่นได้ไม่ต้องปลูกเดี่ยวนะ
อืม ค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพี่โดมค่ะพาไปดูต้นโกโก้กันอย่างใกล้ชิดในสวนนิดหนึ่งนะคะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสวนเกษตร DL แห่งนี้มีการปลูกเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งต้นโกโก้ ต้นอินทผลัม ต้นกล้วย ซึ่งสวนนี้นิยมปลูกต้นโกโก้เป็นหลัก เพราะเป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งชาวสวนเกษตรกรระแวกนี้ นิยมหันมาปลูกต้นโกโก้ เพราะทำรายได้ให้กับชาวเกษตรกร เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมแปลงปลูกกันค่ะ ว่ามีการปลูกอะไรบ้างในพื้นที่แห่งนี้
โอ้ตอนนี้ค่ะอันนี้คือต้นโกโก้ใช่ไหมคะพี่โดมคะ
ครับผม
ทำไมถึงเป็นสีนี้คะสีค่อนข้างแตกต่างจากต้นอื่น
เนื่องด้วยโกโก้เนี่ยเราขยายพันธุ์ด้วยวิธีเพาะเม็ดเพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์จะเยอะมากทั้งรูปทรงลูกทั้งสี
ๆค่ะ ค่ะ
มันก็จะแก่มีสีแดงก็มีสีน้ำสีชมพูก็มี
ค่ะ
สีม่วงก็มี
อืม
สีเขียวก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวอะสีนี้จะน้อยประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
1%
อ๋อ แล้วสีแบบนี้คือได้ราคาพิเศษอย่างไรไหมคะ
เท่ากันครับผมเท่ากันเพราะเราเอาเม็ดครับ
อ๋อราคาเท่ากันแตกต่างกันที่สีอ๋อ
เราเอาเม็ดสีมันแปลกแค่นั้นเอง
เอาเม็ดข้างใน อ๋อรสชาติก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับผม
อ๋อแล้วแบบนี้คือลูกลักษณะประมาณไหนถึงจะเก็บได้อันนี้คืออีกเท่าไหร่ถึงจะประมาณเก็บได้ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องมีประมาณเดือนกว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นี่ใกล้เหลืองเลยไหมเริ่มเหลืองแล้ว
อ่านี่
เดี๋ยวพอแก่แล้วเขาจะเหลืองเหมือนมะละกอเลยครับ
ก็คือใกล้เก็บได้แล้ว ค่ะ
เหลืองมะละกอสุกเลยพอเหลืองแล้วเก็บได้แล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าชุดนี้ก็อีกประมาณเดือนเดียว
ค่ะ
ถ้านี่ก็อีก2 เดือนถ้าอย่างนี้ก็น่าอีก4
อืม
เดือน
เรียกได้ว่าต้นหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถทยอยเก็บได้เหมือนที่คุณพี่บอกว่าแบบ10วันก็เก็บได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับเขาออกเรื่อยๆออกตลอดปีครับเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยมีดอกเห็นไหมเนี่ยดอกนี่เดี๋ยวก็ติดลูกเนี่ยดอกครับ
อืม ค่ะ อืมอันนี้คืออ๋อ
เนี่ยมีดอก
ก็คือเขาจะออกดอกก่อนใช่ไหมคะ
มา ครับออกดอกนี้ออกดอกทั้งปีออกดอกแล้วก็ดอกบานบานแล้วก็จะเป็นลูกแบบนี้แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ออกดอกก่อน อืม ค่ะ
จากดอกจนเก็บได้ใน5
อืม
เดือน150 วัน
ค่ะ
นะฮะ
อืมได้ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสีแดง
ครับอันนี้ลูกยาวสีแดงนะ
ต้นโกโก้สีแดงค่ะ
อันนี้ลูกป้อมลูกกลมใช่ไหม
อันนี้ลูกป้อมลูกกลม
เขาจะมีหลากหลายฮะลักษณะผลเห็นไหมอันนี้จะกลมเห็นไหมกลมเลย
ค่ะ
ไม่ยาวลูกมนๆกลมๆแล้วก็ผิวเรียบผิวไม่มีร่องลึก
อืม ค่ะ อืม
พันธุ์นี้เม็ดจะใหญ่ครับ
เม็ดจะใหญ่กว่า
เม็ดจะใหญ่ถ้าพันธุ์นู้นเม็ดเล็ก
ค่ะ
พันธุ์นี้เม็ดใหญ่
อ๋อนั่นหมายความว่าลักษณะของเจ้าตัวโกโก้ที่เราเห็นอยู่อันเนี้ยค่ะมันจะมีในเรื่องของความมนความกลมสิ่งเหล่านี้คือข้างในเขาจะมีเมล็ดเล็กเมล็ดใหญ่แบบนั้นไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ลักษณะลูกเท่าที่สังเกตมาถ้าเป็นผิวเรียบร่องตื้นร่องไม่ลึกเนี่ยร่องตรงนี้ไม่ลึกนี่เม็ดจะใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าร่องลึกๆเม็ดจะเล็ก
อืม
นะซึ่งจริงๆเราต้องการเม็ดฮะต้องการเม็ดใหญ่เปลือกบาง
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าเลือกปลูกก็คือเลือกปลูกแบบนี้จะได้เม็ดใหญ่
เป็นลูกที่มีคุณภาพ ใช่ครับถ้าผมจะไปเพาะผมก็จะเลือกต้นที่ลูกลักษณะนี้เอาไปเพาะ
อืม ค่ะ อืม
เปลือกบางเม็ดใหญ่ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือสายพันธุ์เดียวกันต่างกันแค่รูปลักษณะอ๋อ
ลักษณะครับลักษณะเขาจะมีทรงยาวกับทรงมนแบบนี้
ค่ะ
นะลักษณะเขามีสองลักษณะลักษณะผลนะ
อืมแล้วมีแบบไหนอีกไหมคะเมื่อกี้มีเป็นสีแดงอันนี้เป็นแบบกลม
อย่างงู้นเนี่ย แล้วก็ยาวมากเลย
มีต้นไหนไหมคะเดี๋ยวพาไปดู
มันจะมีสองแบบนี้แหละฮะมีแค่สองแล้วเนี่ยพอเริ่มสุกเห็นไหมฮะเริ่มเหลืองแล้ว เนี่ยเห็นไหมเริ่มเข้าสีแล้ว อัน
อันนี้คือเป็นแบบไหนนะคะ
หมายถึงเริ่มสุกไง
อ๋อเริ่มสุกแล้ว
เริ่มแก่ เนี่ยต้นนี้ประมาณ10 วันตัดได้แล้ว
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเหลืองหมดลูกเลยเนี่ยนี่เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหม
อืม ค่ะ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว เนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว
อืม <chuckles>
เนี่ย มันมีหลากหลายทรงเพราะเป็นพันธุ์เพาะเม็ด
อ๋อ ค่ะ
นะหลากหลายทรงอันนี้ก็ลูกยาวแต่ร่องตื้น
ค่ะ
ลูกยาวแต่ร่องตื้นนะฮะ
อืม
หลากหลายทรงครับ
ก็เรียกได้ว่ามีหลายรูปแบบเลย
ครับผมเพราะว่าโกโก้นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ผสมเขาใช้ผสมข้ามต้นนะ
ค่ะ
เวลาผสมเกสรนะส่วนใหญ่เขาจะไม่ผสมในต้นเดียวกัน
อืม
เขาจะปลิวข้ามต้นมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนแปลงตลอด ทรงลูกทรงเม็ดทรงใบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆไปตลอดแต่มันก็ดีเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืมแล้วอย่างต้นนี้ค่ะอันนี้ต้นอะไรคะคุณพี่คะ
เนี่ยต้น อันนี้คือหมากฮะหมากที่
อ๋อต้นหมาก
หมากกินกับพูนะฮะ
หมากกินกับพลู
เนี่ยอย่างจุดเนี้ยเห็นไหมมีหมากมีพริกมีเผือก
ค่ะ
มีอินทผลัมนะ
อืม ค่ะ
เฉพาะตรงนี้มี4พืชแล้วที่ปลูกปนกัน
อืม เรียกได้ว่าเป็นเกษตรครบทุกรูปแบบเลยนะคะ
มีกระท่อมด้วยนะ ใช่ครับเป็นสวนผสมเลยใช้พื้นที่เดียวกันปลูกหลายพืชในพื้นที่เดียวกัน
อืม อ๋อค่ะ
ซึ่งแต่ละอย่างก็ให้ผลผลิตที่เป็นเงินได้อันนี้เป็นพริกหอมกะเหรี่ยงนะ ปีที่แล้วเมษานี่โลละ400นะ
ค่ะ ค่ะโอ้ค่อนข้างราคาสูงนะคะ
เนี่ยพันเนี้ย ใช่แล้วมันชอบร่มลำไรปลูกทิ้งอยู่ได้2 ปีนะเนี่ยนี่เพิ่งปลูกนะนี่เริ่มออกดอกแล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้ก็4 ปีให้ผลผลิต
อืม
อันนั้นก็ปีหนึ่งขุดได้
ค่ะ
นะแล้วแต่เราขยันลงอะไรได้หมด
อืมแล้วการดูแลผสมผสานค่ะเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากแล้วก็ปลูกพืชหลายชนิดเลยค่ะแล้วก็มีการปลูกติดๆกันแบบเนี้ยค่ะเรามีการดูแลผสมผสานเกษตรเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
แทบจะอย่างเดียวกันเลยให้น้ำให้ปุ๋ย
ค่ะ
น้ำก็ให้ทีเดียวได้หมดปุ๋ยก็ทีเดียวก็ได้หมด
อืมเดี๋ยวไปดูกันต่อไป
ก็ ดูแลเท่านั้นเองอะ
ค่ะก็คือปลูกได้ให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกัน
เหมือนกันให้น้ำครั้งเดียวได้หมดเลย
ค่ะ
ถ้าเราปลูกตัวเดียวให้น้ำก็ได้โกโก้อย่างเดียวเอาพริกมาลงเอาหมากมาลงเอานี่มาลง
อืม
ก็
ค่ะ
เท่ากับเป็นของแถมอะ
ค่ะ
เป็นของแถมได้เงินเพิ่ม
อืม
<laughs> มีพืชเพิ่มก็ได้เงินเพิ่ม
<chuckles> ค่ะ
อินทผลัมเนี่ยจริงๆสวนนี้เป็นอินทผลัมนะสวนตัวหลักทีแรกอะ
อืม อันนี้ก็ต้นอินทผลัมใช่ไหมคะ
ใช่ครับอินทผลัมเป็นตัวหลักทีแรกแต่ตอนนี้กลายเป็นโกโก้จะเริ่มแซงแล้วหมายถึงรายได้นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ทุก10 วันอันนี้ได้ปีละครั้ง
อื
นะ
มค่ะ
ลงได้หมดครับถ้า ควรจะทำเสริมแบบนี้นะมันจะได้มีรายได้หลายๆช่อง
ค่ะ
นะ
แล้วการที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยเรามีปุ๋ยชนิดพิเศษที่ทำเองด้วยไหมคะหรือว่าตรงนี้เราดูแลอย่างไรอะคะ
มีปุ๋ยทำเองก็คือโกโก้เวลาเราผ่าไปหมักเราเหลือเปลือก
ค่ะ
เราไปตากแห้งเสร็จแล้วก็จะมาหมักปนกับมูลวัวมูลควายมูลแพะอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็มาใส่อีก แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเสริมเข้าไปเป็นบางส่วนเนี่ยใบนี้ก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้วครับเนี่ย
อืม ค่ะ
เวลามันตกมันย่อยมันก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วเปลือกเนี่ย1 ตันเราได้เม็ดประมาณ250 โลเม็ดสดนะ
ค่ะ
เปลือก750 โลนะเปลือกส่วนที่เหลือเนี่ยเอาไปหมักเป็นปุ๋ย
อืม อืม
บางคนก็เอาไปเผาถ่านอัดแท่งนะทำได้หมดบางคนก็เอาไปทำไวน์
ค่ะ โอ้โฮดีมากเลยค่ะเรียกได้ว่า มีที่ดินแล้วเราปลูกพืชผักเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากมันได้เยอะเลยนะคะ
ได้ครับยิ่งถ้าเราเลือกต่อยอดคือแปรรูปเนี่ยมันทำเป็นเงินได้หมดเลยนี่มีหลายๆคนเอาไป
ค่ะ
ทำจานนะ
อืม
เนี่ยใบโกโก้เนี่ย
ค่ะ
ทางอุทัยทางอะไรเนี่ยเขาไปทำจาน เอาไปอัดทำจานนะทำจานทานข้าว
อืม
อยู่ที่เราจะ adapt ต่อไปจะแปรรูปต่อไป
ค่ะ
<laughs> เนี่ยแปรได้หลากหลายครับ
อืม ค่ะแล้วเราปลูกพืชหลายชนิดขนาดนี้บนพื้นที่ที่กว้างขวางมากในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนค่ะเรามีการ ชัก ชวนเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาทำอย่างไรบ้างคะ
ครับตอนนี้อยู่ในขั้นทำให้ดูฮะ
ค่ะ
ทำให้ดูเนี่ยชาวบ้านเขาเริ่มเห็นผลตอนนี้ก็มีหลายคนมาปลูกโกโก้ร่วมแล้วฮะ
ค่ะ
เราก็เริ่มไปทำวิสาหกิจชุมชนเพื่อจะแปรรูปต่อยอดให้ครบวงจรนะจากโกโก้จนทำเป็นช็อกโกแลตเลย
อืม ค่ะ
นี่ก็เริ่มดำเนินการแล้วฮะตอนนี้ก็ ทำจริงๆจังมาก็เกือบ2 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเริ่มได้ผลเริ่มประสบความสำเร็จในการคิดสูตรอะไรเนี่ยได้ประมาณสัก6 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มทำนี่ก็เริ่มมีการรับซื้อจากชาวบ้านมา
ได้ อืม
เมื่อวานก็ซื้อมาตันนึงลูกสด
ค่ะ
กำลังพากำลังหมักอยู่ที่โรงนู่นแหละ
อื
<laughs> โรงแปรรูปครับผม
ม ค่ะก็เรียกได้ว่าสวน DL แห่งนี้นะคะปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็รวมไปถึงว่ามีการทำวิสาหกิจชุมชนด้วยเจ้าโกโก้ก็มีประโยชน์มากมายค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะได้รับความรู้ดีๆในเรื่องของเกษตรเมืองไทยไปเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะที่สวนเกษตร DL แห่งนี้มีการปลูกพืชเกษตรแบบผสมผสานมากมาย โดยเฉพาะต้นโกโก้พืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับชาวเกษตรกร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับคนในชุมชน และหากคุณผู้ชมสนใจที่จะทำเกษตร โกโก้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะเป็นพืชเขตร้อนที่เหมาะกับการปลูกในประเทศไทยอย่างยิ่ง และยังทำรายได้ได้ดีอีกด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ